ต่อมา หลวงพ่อครูไม่ใหญ่ก็มาท่านก็ถามอ้าวท่านทัตตะ ปลูกเสร็จเอ่อตามนักศึกษามาปลูกต้นไม้เสร็จแล้วยัง ก็ภูมิใจรายงานเลย ไม่ต้องใช้นักศึกษาแล้วครับคนงานปลูกเรียบร้อยเสร็จหมดแล้ว นึกว่าจะได้รับคำชม <laughs> ไม่อย่างนั้นสิ ท่านยืนนิ่งเลยเห็นยิ้มยิ้มอยู่ตอนนี้ยืนนิ่งเลย แล้วท่านก็พูดเพราะ <laughs> ท่านบอก <laughs> ท่านบอกก็ได้ก็ได้ ยังจำได้ถึงวันนี้เลยนะเนี่ย ก็ได้ <laughs> แล้วไปตามนักศึกษาเข้ามาฟังเทศนะสักห้าร้อยคนทุกอาทิตย์ทุกอาทิตย์ ตายเรา โธ่เอ้ยนะ ไปตามนักศึกษาเข้ามาฟังเทศนะจากนี้ไปทุกอาทิตย์ <laughs> ฟังเทศนะอ่านั่นละ อาทิตย์ละห้าร้อยคน อ่ามาแล้ว ได้ยินงี้หนาวเลย <laughs> ยืนอยู่กลางแดดและหนาวเลย โธ่เอ้ยเราเข้าใจผิด เป้าในการปลูกต้นไม้น่ะ อยู่ตรงไหนกันเนี่ย เป้าไม่ได้อยู่ที่ปลูกต้นไม้เนี่ย เป้าอยู่ที่ เอานักศึกษาน่ะมาฟังเทศฟังธรรม เป้าอยู่โน่นลูกเอ้ย แต่เป้าของเราไปอยู่ที่ต้นไม้ <laughs> ก็ได้ งั้นไปเอานักศึกษามาฟังเทศอาทิตย์ละห้าร้อยคน ตาเลือกแล้วสิทีนี้ ไปตามนักศึกษามาปลูกต้นไม้กับตามนักศึกษามาฟังเทศเนี่ยอันไหนง่ายกว่ากัน ก็นั่นน่ะสิ เฮ้อไข้ขึ้นกลางแดดนะ เรียกคนงานแต่ยี่สามสิบคนนั้นมาทันทีมาทำอะไร ไปขุดต้นไม้ขึ้นมาจากหลุมสิพระเจ้าประคุณเอ๋ย ขุดขึ้นมาเอามาใส่ถุง <laughs> แต่เนื่องจากมันเพิ่งปลูกมาได้แค่สองอาทิตย์ มันยังไม่ทันตั้งตัวดีไอ้บางต้นมันยังเหี่ยวเหี่ยวอยู่แล้วพอขุดขึ้นมามันก็ตาย เอาละสิ สองพันต้นตายซะเกือบครึ่งนึง <laughs> เอาประคบประหงมอยู่ได้อีก เกือบประมาณสองอาทิตย์ จึงได้ไปตามนักศึกษาเข้ามาปลูกโอ้ยอืม เพราะฉะนั้นฟังคำสั่งอะไรแล้วก็ทบทวนให้ดีนะลูกนะว่าเป้าของคำสั่งนะอยู่ตรงไหน ชัดไหม เอาล่ะ ก็เล่าเรื่องนี้แล้วก็ต้องเล่าให้จบมันนะ ก็เลยต้องไปตาม ไปตามมาปลูก <coughs> ไอ้สองพันต้นนะท่านกะให้เราปลูกสี่ครั้ง แต่ตอนนี้เหลือกล้าแค่ โอ้โห เหลือกล้าแค่พันเศษเศษเท่านั้นเอง แต่จะต้องให้ได้สี่ครั้ง เอาล่ะสิ มันไม่หมูแล้วนะทีเนี้ย แต่เอาล่ะ คนมีปัญญาอย่างเรา <laughs> เอาแล้ว เอาละ ก็ต้องหาทางทำให้ได้ละ อ่ะ เมื่อรู้แล้วว่าวัตถุประสงค์จริงๆคืออะไร วัตถุประสงค์จริงๆก็คือจะเอานักนิสิตนักศึกษา มาฟังเทศน์ เพราะฉะนั้น อ้าว ไปตามกันมา สั่ง อะไรรุ่นพี่ๆเราอะแหละ ไปตามกันมา ก็ได้ อาทิตย์หนึ่งก็ได้ห้าร้อย แต่ว่ามาแล้วทำไง โอ้ มาถึงแต่เช้า ยังยังยังอย่าเพิ่งไปปลูก <laughs> มา ล้างหน้าล้างตาแล้วก็มาฟังเทศน์กันที่นี่ก่อน ฟังเทศน์สักเดี๋ยวแล้วก็ให้เขานั่งหลับตาจบไป เพราะตอนนั้นก็เทศน์ยังไม่ค่อยเป็นเหมือนกัน <laughs> อ้างข้อหลับตาไปซะเรียบร้อย ก็พูดไม่กี่คำก็หลับตากันไป ก็ถือว่าเทศน์แล้ว เทศน์เรื่องการนั่งสมาธิไงล่ะ พอตกบ่าย ถ้าให้ไปเร็วๆ ถ้าให้ไปเร็วๆก็ <laughs> เดี๋ยวนะมันปลูกทีเดียวก็หมดแล้วนั่น <laughs> หมดแล้ว มันก็ไม่ได้สี่ครั้งอีกนี่ ทำไงล่ะ เอางี้ <laughs> มันเพิ่งบ่ายโมงอะนะ นั่งหลับตาอีกสักเดียวหนึ่งก่อน โน่นนะ สองโมงครึ่งนะ กว่าจะได้ลีลาไป <laughs> ก็เวลาไป เอางี้ เอางี้ ส่วนหนึ่งนะ ก็ทำหน้าที่เตรียมน้ำเตรียมท่า เตรียมไอ้โน่น เตรียมไอ้นี่ พูดง่าย เตะถ่วงให้ปลูกได้น้อยๆหน่อย <laughs> ก็ อาทิตย์หนึ่งก็ปลูกได้สามร้อย สองร้อยต้น ก็พอดีแล้วก็กล้าที่มี ก็ได้สี่ครั้ง อ๋อ ก็ได้อาศัยอย่างนี้แหละ จึงได้มีกำลังมาช่วยกันสร้างวัด ตั้งแต่เริ่มต้นนะ แล้วก็ ตรงนี้อีกเหมือนกันนะ ศาลาหลังนี้ ก็เลยเป็นเวทีฝึกเทศให้หลวงพ่อ เมื่อก่อนก็เทศไม่เป็นหรอกปะโถจะให้เป็นยังไงเล่าไม่เคยเลย แต่ว่า หลวงพ่อครูไม่ใหญ่ท่านเมตตา <laughs> แทนที่จะไปตามผู้ใหญ่มาฟังเทศก็รู้ว่าเทศผู้ใหญ่เขาคงไม่ฟังหรอก <laughs> ก็ให้ไปตามนักศึกษามาให้เราฝึกเทศโถบอกอย่างนี้เราก็ทำไม่พลาดสิ แต่ว่าท่านก็ <laughs> ไว้หน้านะแทนจะบอกว่า เทศอย่างเงี้ย <laughs> ผู้ใหญ่เขาไม่ฟังหรอก <laughs> ก็ให้ไปตามนิสิตนักศึกษามาฟังเทศอืมเอาแต่เราแปลเจตนาไม่ตรง ก็เลยเกิดความผิดพลาดไป ทีนี้เช่นกัน วันนี้ก็ขอแปลเจตนาเนี่ย ในเรื่องที่พระเดชพระคุณหลวงปู่ สั่งงานคุณยายเพื่อว่าจะได้ไม่พลาดนะ หลวงปู่นะ พระเดชพระคุณหลวงปู่สั่งคุณยายว่าเออความจริงไม่เฉพาะคุณยายหรอก ต่อมาได้ทราบว่าก็สั่งลูกศิษย์ ลูกศิษย์ที่ทำวิชาสมัยท่านไป ไปช่วยกันเอาวิชาธรรมกายเนี่ยไปให้เต็มโลกให้ได้ <coughs> ต้องเต็มโลกด้วยเหรอใช่ต้องเต็มโลก หลวงพ่อซักเรื่องนี้ยายต้องให้เต็มโลกเลยต้องเต็ม ทำไมต้องเต็มด้วย นะทำไมต้องเต็มด้วย คุณยายก็บอกว่า มันมีความสำคัญ เพราะว่าหลวงปู่นะ การสร้างบารมีของหลวงปู่ ไม่เหมือน ท่านอื่นเขานะ ไม่เหมือน เอ่อนักสร้างบารมีองค์อื่นเขา แล้วคุณยายก็ย้อนมาที่หลวงพ่อว่า จำได้ไหมพระพุทธเจ้าน่ะ อย่างน้อยก็มีสองประเภทใช่ไหมล่ะว่าพระพุทธเจ้าก็มีหนึ่ง พระปัจเจกพุทธเจ้านะ พระสัมมาพระพุทธเจ้านะ ก็มีสองประเภทหนึ่งพระปัจเจกพุทธเจ้า นะ พระปัจเจกพุทธเจ้าแล้วก็ตรัสรู้แล้วนะ ไม่ได้สอนใครนะ ตรัสรู้ ได้ด้วยตัวเอง แต่ ไม่สอนใคร ตรงนี้ต้องทำความเข้าใจนิดหนึ่งเดี๋ยวจะเข้าใจผิดท่าน ความจริงท่านอยากสอนไหม อยากสอน ไม่ใช่ไม่อยากสอนนี่พูดกันก่อนนะเดี๋ยวจะเข้าใจท่านผิดไป ท่านอยากสอน แต่ว่า ท่านไม่ได้เตรียมวิชาครูไว้ เพราะฉะนั้นเมื่อตรัสรู้แล้ว สอนไม่ถนัดเลยไม่ได้สอน ส่วนพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะประเภทที่สองเรียกว่า สัพพัญญู พุทธเจ้า นะ พระสัพพัญญูพุทธเจ้าหรือสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสรู้แล้วสอนด้วยทั้งตรัสรู้ แล้วก็สอนด้วย ทำไมสอนด้วย ก็ท่านมีมหากรุณาอย่างมากเลย แล้วพระปัจเจกพุทธเจ้าไม่มีมหากรุณาหรือมี มีไม่น้อยหน้ากันหรอกแต่ว่าท่านไม่ได้เตรียมฝึก